วันพรุ่งนี้นะคะก็จะเตรียมตัวนะคะ ปรับการกินลดอาหาร วันนี้ก็เลยไปช้อปปิ้งมาค่ะ ลองมาดูกันเลยว่าปุ้ยไปได้อะไรมาบ้างช้อปปิ้งเตรียมตัวพรุ่งนี้ นี่เลยค่ะ ก็ซื้อผักมานะป้านะคะ ที่นี่1เหรียญ45ผักกาดขาวเนาะเห็ด4เหรียญกว่ากะหล่ำ 1.64 แล้วก็ฟักทอง แล้วก็ถั่วฝักยาว เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็กุ้ง แล้วก็ปลาค่ะ นี่เลย แต่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะทำเมนูอะไร แต่แบบขอไปช้อปปิ้งก่อน ช้อปปิ้งอาหาร เตรียมตัวกิน การปรับการกิน ลดน้ำหนัก ทีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันดี เดี๋ยวต้องไป search หาใน Google ค่ะ แบบแต่รู้นะคะว่าปลาเนี่ย แซลมอนเนี่ยค่อนข้างดีเลย แบบว่าอย่างน้อยเนาะเราก็ชอบกินปลา กินผัก กินอะไรง่ายๆ ก็ตรงนี้ก็เนี่ยก็คือปุ้ยก็เตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ1อาทิตย์ที่จะเตรียมตัวในวันพรุ่งนี้ ก็ลองมาดูกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะชีวิตมีหนึ่งชีวิต ฉะนั้นก็ทำให้ตัวเองหุ่นดีสุขภาพดี มาลองกินอะไรกันดีๆกันดู เพราะว่าปกติที่ผ่านมาก็แบบ junk food ตลอดเวลาไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองเลย วันนี้แบบขอสักหน่อยนึง เดี๋ยวมาดูว่าปุ้ยจะทำอะไรกินในวันต่อๆไป ก็มาไลฟ์เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูแลสุขภาพ ใครอยากลดน้ำหนักตัวเองทำเถอะค่ะวันนี้ลองทำอะไรดีๆให้กับชีวิตตัวเองดูสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็อย่างน้อยก็ชีวิตของตัวเองเนาะก็ครั้งหนึ่งได้ทำเนาะถ้าเกิดอยากแต่งตัวดีอยากหุ่นดีอะไรเงี้ยก็ลองดู ก็เดี๋ยวมาดูกันในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง วันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่ปุ้ยจะทำการปรับปรุงปรับเปลี่ยนการกินนะคะ แล้วก็เริ่มลดน้ำหนัก แล้วเดี๋ยวมาดูกันในวันพรุ่งนี้ในวันแรกค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ